จริยาปิฎกสาม ยุทัญชยวรรค การบำเพ็ญเนกขัมมบารมีเป็นต้น สาม อโยฆรจริยา ว่าด้วยจริยาวัตรของอโยฆรกุมาร ยี่สิบสาม อีกเรื่องหนึ่งในการเมื่อเราเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ากาสี เจริญวัยในเรือนเหล็กมีนามชื่อว่าอโยฆระ พระบิดาตรัสว่าเจ้าได้รับความทุกข์ตั้งแต่เกิดมาเขาเลี้ยงไว้ในที่แคบ ลูกเอ๋ยวันนี้จงปกครองแผ่นดินทั้งสิ้น พร้อมทั้งแว่นแคว้น พร้อมทั้งชาวนิคมและบริวารชนนี้เถิด เราถวายบังคมจอมกษัตริย์ แล้วประคองอัญชลีได้ทูลดังนี้ว่า บรรดาสัตว์ในแผ่นดินบางพวกต่ำช้าบางพวกอุกฤษ บางพวกปานกลางสัตว์ทั้งหมดนั้นไม่มีอารักขาเจริญอยู่ในเรือนของตนพร้อมด้วยหมู่ญาติ การเลี้ยงดูข้าพระบาทในที่คับแคบนี้ไม่มีใครเหมือนในโลก ข้าพระบาทเติบโตอยู่ในเรือนเหล็ก เหมือนพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่มีรัศมี ข้าพระบาทประสูติจากพระครรภ์พระมารดา อันเต็มไปด้วยซากศพเน่าแล้ว ยังถูกใส่คือขังไว้ในเรือนเหล็กซึ่งมีทุกข์ร้ายกว่านั้นอีก ข้าพระบาทได้รับความทุกข์ร้ายอย่างยิ่งเช่นนี้แล้ว ถ้ายังยินดีในราชสมบัติก็จะเป็นผู้เลวทรามกว่าคนเลวทรามไป ข้าพระบาทเป็นผู้เหนื่อยหน่ายในกาย ไม่ต้องการได้ราชสมบัติข้าพระบาทจะแสวงหาธรรมเครื่องดับ ซึ่งเป็นที่ที่มัจจุราชพึงย่ำยีข้าพระบาทไม่ได้ เราคิดอย่างนี้แล้วเมื่อมหาชนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ ได้ตัดเครื่องผูกเสียแล้ว เข้าไปยังป่าใหญ่เหมือนช้างฉะนั้น เราจะเกลียดพระมารดาพระบิดาก็หาไม่จะเกลียดยศศักดิ์อันใหญ่หลวงก็หาไม่ได้ แต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเราฉะนั้นเราจึงสละราชสมบัติชนี้แล จบอโยฆรจริยาที่สาม อรรถกถาอโยฆรจริยาที่สาม พึงทราบวินิจฉัยในอรรถกถา อโยฆรจริยาที่สามดังต่อไปนี้ บทว่าอโยคลัมภิ สังวัตโท คือเจริญแล้วในเรือนทำด้วยเหล็กทั้งหมดใหญ่ ทำสี่เหลี่ยมเพื่อป้องกันอมนุษย์และอันตราย บทว่านาเมนาสิอโยคโร เพราะความเป็นผู้เกิดและเจริญในเรือนเหล็กจึงปรากฏชื่อว่าอโยครากุมาร ความโดยย่อมีว่าในการนั้นในอัตภาพก่อนทางพระอัครมเหสีของพระเจ้ากาสี หญิงร่วมสามีตั้งความปรารถนาว่า เราพึงกินบุตรที่เกิดแล้วเกิดแล้วของเจ้า แล้วเกิดในกำเนิดนางยักษินี ครั้นได้โอกาสในการที่อัครมเหสีนั้นประสูติ จึงกินพระโอรสเสียสองครั้ง แต่ในครั้งที่สาม พระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีนั้น พระราชาทรงปรึกษากับพวกมนุษย์ว่า นางยักษินีตนหนึ่ง กินโอรสที่เกิดแล้วของพระเทวี เราควรทำอย่างไรดี เมื่อพวกมนุษย์ทูลว่า ธรรมดาอมนุษย์ย่อมกลัวเรือนเหล็ก จึงรับสั่งให้ช่างเหล็ก สร้างเรือนเหล็กใหญ่ เป็นโรงสี่เหลี่ยม ด้วยเครื่องปรุงเรือนทั้งหมดสำเร็จด้วยเหล็ก ตั้งแต่เสาเป็นต้นให้สำเร็จ แล้วทรงให้พระเทวี ซึ่งทรงพระครรภ์แก่ประทับอยู่ณเรือนเหล็กนั้น พระเทวีประสูติพระโอรส มีบุญลักษณะดี ณเรือนเหล็กนั้น ขนานพระนามว่า อโยครกุมาร พระราชาทรงให้พระกุมารนั้น แก่พวกแม่นมจัดการอารักขาใหญ่โต ทรงนำพระเทวีเข้าไปประทับภายใน แม่นางยักษินีถึงวาระตักน้ำ นำน้ำไปให้ท้าวเวสสุวรรณ ก็สิ้นชีวิตไปแล้ว พระมหาสัตว์ทรงเจริญอยู่ในเรือนเหล็กนั่นเอง ถึงความเป็นผู้รู้ เรียนศิลปะทั้งปวง ณเรือนเหล็กนั้น พระราชาทรงทราบว่า พระโอรสมีพระชนสิบหกพรรษา จึงรับสั่งกับพวกอำมาตย์ว่า เราจะมอบราชสมบัติให้ พวกท่านจงนำโอรสของเรามาเถิด พวกอำมาตย์กราบทูลรับพระบัญชาแล้ว ทรงให้ตกแต่งพระนคร นำหัตถีมงคล ประดับด้วยเครื่องสรรพาลังการไปณที่นั้น ตกแต่งพระกุมาร ให้ประทับนั่งที่คอหัตถีมงคล กระทำประทักษิณพระนคร และนำมาเฝ้าพระราชา พระราชาทอดพระเนตร เห็นพระวรกายของพระโอรสงดงาม จึงทรงกอดพระโอรสนั้นด้วยความสิเนหาอย่างแรง รับสั่งกับพวกอำมาตย์ว่า พวกเจ้าจงอภิเษกโอรสของเราในวันนี้แหละ พระมหาสัตว์ถวายบังคมพระชนกและทูลว่า หม่อมฉันไม่ต้องการสมบัติ หม่อมฉันจะบวช ขอจงทรงอนุญาตให้หม่อมฉันบวชเถิดพระเจ้าข้า ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกเขนะชีวิตโต ลัทโทสัมปิเร ปฏิโพสิโต ข้อความละต่อไป ตัสมาลัชชัง ปริจจชิง คำแปลปรากฏอยู่แล้วในบาลีแปลข้างต้น ในบทเหล่านั้น บทว่าทุกเขนะ คือ พระบิดาตรัสว่า ลูกเอ๋ย พี่ชายของลูกสองคน ถูกนางยักษินีตนหนึ่งกิน ลูกด้วยความทุกข์ความลำบาก ที่ทำเพื่อป้องกันลูกจากภัยของอมนุษย์นั้นตั้งแต่เกิด บทว่าสัมปีเล ปฏิโปสิโต เขาเลี้ยงลูกไว้ในที่คับแคบ ความว่าลูกเจริญเติบโตมาในที่คับแคบ ตั้งแต่คลอดในเรือนเหล็กอันคับแคบ เพื่อป้องกันอมนุษย์หลายๆอย่าง จนกระทั่งอายุได้สิบหก บทว่าอเชวะปุตตะ ปฏิปฏิปัชชะ เกวลัง วสุทังอิมัง วันนี้ลูกจงปกครองแผ่นดินทั้งสิ้นนี้ ความว่าลูกได้อภิเษกด้วยสังสามสัง วางอยู่บนกองรัตนะ ภายใต้เศวตฉัตร ประดับด้วยมาลัยทอง วันนี้จงปกครองมหาปฐพีนี้ พร้อมทั้งแว่นแคว้น อันมีมหาสมุทรเป็นที่สุดทั้งสิ้นอย่างเดียว อันเป็นของตระกูลนี้ พร้อมทั้งชาวนิคม อันเป็นหมู่บ้านใหญ่ พร้อมทั้งบริวารชนมากมาย อธิบายว่า ลูกจงเสวยราชสมบัติเถิด บทว่า วันทิตวา ขัตติยัง อัญชลิง ปักขะเหตวานะ อีทัง วัจนะมัปละวิง คือ เราถวายบังคมจอมกษัตริย์พระชนกของเรา ผู้เป็นราชาแห่งแคว้นกาสี ประคองอัญชลีแด่พระองค์แล้ว จึงได้กล่าวคำนี้ บทว่า เยเกจิ มหิยาสตา คือสัตว์ทั้งหลายบางพวกในมหาปฐพีนี้ บทว่า หีนะ อุกัตถะมัชฌิมา คือ ลามก อุกฤษและปานกลาง เพราะอยู่ในท่ามกลางของสัตว์ทั้งสอง บทว่าสเกเคเห คือสัตว์ทั้งหมดเหล่านั้น เจริญในเรือนของตน บทว่าสกยาติหิ พร้อมด้วยญาติของตน คือสัตว์ทั้งหลายบันเทิง คุ้นเคย ไม่ลำบาก ย่อมเจริญด้วยสมบัติกับญาติของตน บทว่าอีทัง โลเก อุตริยัง คือ การเลี้ยงดูนี้ไม่มีใครเหมือนในโลก เป็นพิเศษเฉพาะข้าพระองค์ การเลี้ยงดูข้าพระองค์ในที่คับแคบ คือความเจริญเติบโตของข้าพระองค์ในที่คับแคบนั้นเป็นอย่างไร เป็นความเจริญเติบโตในเรือนเหล็ก ปราศจากแสงจันทร์และแสงอาทิตย์ บทว่า สังวัตโทมหิ คือข้าพระองค์เจริญเติบโต บทว่า ปูติกุณปะสัมปุนนา เต็มไปด้วยซากศพเน่า คือเมื่อความสงสัยในชีวิตเป็นไปอยู่ ข้าพระองค์ประสูติจากพระครรภ์พระชนนี เต็มไปด้วยซากศพนานับประการ มีกลิ่นเหม็น เช่นกับคูดนรกได้อย่างไร บทว่าตโตโคลตะเร คือทารุณยิ่งกว่าอยู่ในครรภ์ เป็นทุกข์เพราะอยู่ไม่ดีเลย บทว่าปักขิตโยคะเร คือใส่ไว้ในเรือนเหล็ก ท่านแสดงว่าได้เป็นดุจขังไว้ในเรือนจำ บทว่ายะทิ ในบทว่ายะทิหังนี้ เป็นเพียงนิบาต บทว่าตาทิสัง คือข้าพระองค์ได้รับทุกข์ทารุณอย่างยิ่ง เช่นที่กล่าวไว้แล้วในครั้งก่อน ถ้ายังยินดีในราชสมบัติ เมื่อเป็นอย่างนั้น ข้าพระองค์ก็จะเลวทราม ยิ่งกว่าคนเลวทรามชั่วช้าลามกไป บทว่า อุกันทิโตมหิกาเยนะ คือข้าพระองค์เบื่อหน่ายด้วยกายอันเน่า มียังไม่พ้นจากการอยู่ในครรภ์เป็นต้น บทว่า ระเชนัมหิ อนัตถิโก คือข้าพระองค์ไม่ต้องการแม้ราชสมบัติ ถึงแม้ข้าพระองค์จะพ้นจากเงื้อมมือของนางยักษินี ก็จะไม่พ้นชราและมรณะไปได้เลย ประโยชน์อะไรด้วยราชสมบัติแก่ข้าพระองค์ เพราะธรรมดาราชสมบัติเป็นที่ประชุมของอนัตตาทั้งปวง ตั้งแต่เวลาที่ตั้งอยู่ในราชสมบัตินั้น เป็นอันออกไปได้ยาก เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จะไม่ครองราชสมบัติ จะแสวงหาความดับ บทว่ายะถะมังมัจจุนะมัทธิเย ความว่าข้าพระองค์จะแสวงหาธรรมเครื่องดับ คืออมตะมหานิพพาน ซึ่งเป็นที่ที่มัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่พึงย่ำยี พึงท่วมทับข้าพระองค์ผู้ตั้งอยู่ไม่ได้แล้ว บทว่าเอวาหัง จินตยิตวานะ ความว่าเราคิดโดยแยบคาย โดยการพิจารณาถึงโทษในสงสาร มีประการต่างๆ ดังได้กล่าวไว้แล้วนี้อย่างนี้ และด้วยการเห็นอานิสงส์ในนิพพาน บทว่า วิวรันเต มหาชนี คือเมื่อมหาชน มีพระชนกชนนีเป็นหัวหน้า ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ ด้วยอดกลั้นถึงทุกข์ที่ต้องพลัดพรากจากเราไปไม่ได้ บทว่า นาโควะพันธนังเชตวา ความว่า เราได้ตัดเครื่องผูก ด้วยการตัดเครื่องผูกคือตัณหา ในชนนั้นมีหญ้าสงเคราะห์เป็นต้น แล้วเข้าสู่ป่าใหญ่ด้วยการเข้าถึงบรรพชา เหมือนคชสารมีกำลังมาก ตัดเครื่องผูก คือเชือกอันไม่มีความแข็งแรงได้โดยง่ายฉะนั้น คาถาสุดท้ายมีความดังได้กล่าวไว้แล้วนั่นแล อันหนึ่ง พึงทราบความในบทนั้นดังต่อไปนี้ พระมหาสัตว์ทรงแน่พระทัยในการบวชของพระองค์แล้ว เมื่อพระราชาตรัสว่าลูกรัก ลูกจะบวชไปทำไม จึงทูลว่า ข้าแต่พระชนก ลูกอยู่ในครรภ์ของพระชนนีตลอดสิบเดือน เหมือนอยู่ในคูดนรก ครั้นออกจากพระครรภ์ของพระชนนีแล้ว ก็ยังต้องอยู่ในเรือนจำอีกถึงสิบหกปี เพราะกลัวนางยักษินี ไม่ได้แม้แต่จะเห็นในภายนอก ได้เป็นเหมือนตกอยู่ในอุสธนรก แม้ลูกพ้นจากนางยักษินี ก็จะไม่พ้นความแก่และความตายไปได้เลย ขึ้นชื่อว่ามัจจุนี้ อันใครๆไม่สามารถจะชนะได้ ลูกเบื่อหน่ายในภพ ลูกจักบวช ประพฤติธรรม จนกว่าพยาธิชราและมรณะจะไม่มาถึงลูกได้ พอกันทีสำหรับราชสมบัติของลูก ข้าแต่พระชนก ขอจงทรงอนุญาตให้ลูกบวชเถิด แล้วทรงแสดงธรรมแก่พระชนก ด้วยคาถา ยี่สิบสี่ คาถา มีอาทิว่า มนุษย์อยู่ในห้องตลอดคืนหนึ่ง ครั้นมนุษย์นั้นลุกไป เมื่อเข้าไปย่อมไม่กลับมาอีก แล้วทูลว่า ข้าแต่พระบิดา ราชสมบัติของพระบิดา ก็จงเป็นของพระบิดาเท่านั้นเถิด ลูกไม่ต้องการราชสมบัตินี้เลย เมื่อลูกพูดอยู่กับพระบิดานี่แหละ พยาธิชราและมรณะก็พึงมาถึง จงทรงหยุดเถิดพระเจ้าข้า แล้วทรงละกามทั้งหลาย ดุจช้างตกมัน ตัดเชือกเหล็ก ดุจลูกสีหะทำลายกรงทองฉะนั้น แล้วถวายบังคมพระชนกชนนี เสด็จออกบรรพชา ลำดับนั้น พระชนกของพระมหาสัตว์ทรงดำริว่า กุมารนี้ใคร่จะบวช ก็เราเล่าจะอยู่ไปทำไม แม้เราก็ไม่ต้องการราชสมบัติ จึงทรงสละราชสมบัติ เสด็จออกบรรพชา เมื่อพระราชาเสด็จออกบรรพชา ชาวพระนครทั้งสิ้น มีพระเทวี อำมาตย์ พราหมณ์ คฤหบดีเป็นต้น ก็ทิ้งโภคสมบัติออกบวช ได้เป็นมหาสมาคม มีบริษัทประมาณสิบสองโยชน์ พระมหาสัตว์ทรงพาชนเหล่านั้นเสด็จเข้าสู่หิมวันตประเทศ ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่า พระมหาสัตว์เสด็จออกบวช จึงทรงส่งพระวิษณุกรรมให้สร้างอาสมบทยาวสิบสองโยชน์กว้างเจ็ดโยชน์ ทรงมอบบริขารบรรพชิตครบ ในจริยานี้การบรรพชาของพระมหาสัตว์การให้โอวาทการไปสู่พรหมโลกและการปฏิบัติโดยชอบของบริษัททั้งหมด พึงทราบโดยนัยยะดังกล่าวแล้วในมหาโควินทจริยานั่นแล พระชนกชนนีในครั้งนั้นได้เป็นราชตระกูลใหญ่ในครั้งนี้บริษัททั้งหลายคือพุทธบริษัทอโยคราบัณฑิตคือพระโลกนาถ การเจาะจงกล่าวถึงบารมีที่เหลือและการประกาศถึงอานุภาพของพระโพธิสัตว์นั้น พึงทราบ โดยนัยยะดังกล่าวแล้วในหนหลังนั่นแล ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้น่าอัศจรรย์ทั้งไม่เคยมีอย่างนี้ แม้เพียงจิตเลื่อมใสในท่านเหล่านั้น ก็พึงพ้นจากทุกข์ จะพูดไปทำไม ถึงการทำตามท่านเหล่านั้นโดยธรรมสมควรแก่ธรรม จบ อรรถกถาอโยครจริยาที่สาม